สวัสดีค่ะพบกันกับ JuneChannel ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะจูนจะชวนมาทำสีผมกันนะคะ เป็นการกัดสีผมฟอกสีผมเองนะคะ จากที่บ้านค่ะ วันนี้ก็เป็นการทำแบบครึ่งศีรษะนะคะ ก็จะเป็นแบบหลบๆด้านข้างด้านหลังแบบนี้นะคะ บางคนเขาก็จะเรียกว่าเป็น hidden color เนาะบางคนก็เรียกว่าเป็น underneath hair color นะคะ บางคนเขาก็เรียกว่า peekaboo hair color อะไรประมาณอย่างนี้ คือเหมือนกับว่าเป็นการทำสีผมที่แบบนิดๆหน่อยๆ พอให้ดูมีอะไรนะคะ ไม่ได้ทำทั้งศีรษะแบบนี้นะคะ ก็นี่เป็นการทำสีผมครั้งแรกของจูนเลยที่ทำเองแล้วก็กัดสีผมเยอะขนาดนี้นะคะ ก็ บอกเลยว่าลุ้นตั้งแต่แรกจนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ออกมาประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าเนาะว่า กว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ต้องทำยังไงกันบ้างค่ะสำหรับใครที่ทำสีผมเป็นประจำนะคะ ก็คงไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะคะ มือใหม่แบบจูนเลยนะ ก็แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ ว่าการทำตั้งแต่ step แรกจนถึง step สุดท้ายต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็บอกก่อนว่าจริงๆอ่ะจูนอยากได้สีผมที่มันแบบอ่อนกว่านี้นะ แต่ด้วยความที่พื้นฐานผมเรามันเข้มมากๆค่ะ การกัดสีผมมันต้องทำหลายๆๆๆๆๆครั้งมากๆเลยกว่าที่มันจะออกมาเป็นสีขาวๆเนาะซึ่งจูนก็ไม่อยากให้มันแบบขนาดนั้นอ่ะบางทีก็แอบสงสารผมกลัวผมเสียนั่นเองนะคะ แต่บอกก่อนว่าไอตัวฟอกสีผมยี่ห้อเนี่ยคือดีมากๆเลยทำเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยผมก็ยังแบบ ดูมีสุขภาพดีอยู่เลยอะแบบนี้เลยนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามแล้วกันคลิปนี้นะคะ หวังว่าก็จะเป็นไอเดียให้ใครหลายๆคนเนาะที่อยากจะทำสีผมสนุกๆกันค่ะ ในส่วนของน้ำยากัดสีผมแล้วก็สีย้อมผมคือสีม่วงเนี่ยนะคะ จุนก็ใช้ยี่ห้อเดียวกันนะคะ คือ Artifox ค่ะ ได้มาจาก Ulta นะคะ ยี่ห้อนี้คือเขาดีมากๆตรงที่ว่าพอเรากัดสีผมแล้วผมเราก็ยังดูสุขภาพดีอยู่นะคะ ไม่แห้งไม่กรอบแล้วก็ไม่พังค่ะ
ตอนนี้จุนก็อยู่ในห้องน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่ม บ้าพลังอยากทำตอนนี้ ฉันก็จะทำตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวจุนจะเริ่มจากการกัดสีผมก่อนนะคะ จุนใช้ตัวนี้นะคะ Bleach Please นะคะ เป็นตัวนี้กล่องน่ารักมากๆนะคะ เก๋ไก๋มากๆ ข้างในเขาก็จะมีตัวครีมแล้วก็ตัว developer ให้นะคะ ก็เป็นแบบนี้ แพ็กเกจน่ารักมากๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ความน่ารักกับเราด้วยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ด้วยการผสม คือมันทำแค่ครึ่งด้านล่างค่ะ ไม่ได้ทำทั้งศีรษะเนาะ ก็เขาบอกว่าในอัตราส่วนก็คือ ตัวนี้ 1 ส่วน กับ developer 2 ส่วน เดี๋ยวลองมา ตวง สัดส่วนกันก่อนนะคะโอ้ยเอาจริงๆคือไม่เคยทำอ่ะ เราต้องมีโพยกันนะคะ ทำการ ผสมก่อน ไม่รู้จะดมทำไม เยอะไปไหมวะ จึงก็กะเอานะคะ โดยที่มีไอ้ตัว คือหาคอนเทนเนอร์อะไรก็ได้ที่คิดว่ามันจะมาตวงแบบ1:2ได้ประมาณนี้นะ ถึงก็ได้ ฝาอะไรสักอย่างมา แกะกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ คือตอนไปซื้ออ่ะก็ บอกคนขายว่าเฮ้ย ช่วยฉันด้วยเป็นการทำสีผมครั้งแรกในชีวิตของฉันเลย นางบอกว่าโอ้งานใหญ่เลยนะเนี่ย เราก็เลยแบบว่าเอาตายฉันคิดผิดหรือฉันคิดถูกเฮ้ยถ้าเราผสมผิด สัดส่วนแล้วมันจะเป็นอะไรไหมอะช้อนน่ารักมากๆนะคะเป็นโยเกิร์ตแลนด์ค่ะ โอเคตอนนี้ก็ เขาบอก1 ต่อ 2ไม่รู้ละอ่ะเนี่ย1 ต่อ 2ก็ได้อย่างเงี้ย โอเคก็ เขาบอกผสมทุกอย่างให้เข้ากัน มันเป็นครีมนะตอนนี้มันยังเป็นอย่างนี้อยู่ เป็นก้อนๆเป็นครีมๆเดี๋ยวจะผสมก่อนแล้วกันนะจ๊ะ โอเคในระหว่างที่กำลังรอให้น้ำยามันเข้ากันเนี่ยนะคะก็ ทำการแบ่งผมไว้ก่อนนะคะก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะให้ ผมมันคืออยากจะกัดผมมากน้อยแค่ไหนอะค่ะแต่จูนหนักใจไม่ถึงก็เลยแบบแบ่งนิดเดียวนะคะ โอเคด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆจูนมีแอบเก็บไปละ1ชั้นแต่จูนจะแบ่งประมาณ3 layer เพราะว่า ดิฉันไม่มีแปรงค่ะหาแปรงไม่เจอนะคะแล้วก็ ใจร้อนอยากทำมันเสียตอนนี้เลยก็เลย ทำกระดาษเอามือมาเนี่ยแหละแล้วก็ อาศัยว่าแบ่งผมให้บางนะคะก็น่าจะช่วยได้ อันนี้นะก็ไม่รู้มันจะต้องขนาดไหนอะแต่ว่า ไม่รู้ว่าแม่มัน ละลายยากจังเป็นก้อนๆเขาบอกว่าคอนเทนเนอร์ที่ใส่ตัวนี้นะคะไม่ควรจะเป็นโลหะเนาะเพราะมันจะกัดค่ะแนะนำให้เป็นแก้วเป็นเซรามิกหรือว่าเป็นพลาสติกก็ได้นะคะ แล้วคนที่จะทำการกัดสีผมอ่ะแนะนำว่า ไม่ต้องสระผมค่ะประมาณ2วันวัน2วันคือแบบอย่างเงี้ยเย็นๆอย่างเงี้ยได้เลย เนาะถ้าสระผมใหม่ๆก็ อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่มั้งเขาว่าอย่างนั้นเนาะก็เว้นไว้สักวัน2วันนะคะไม่ต้องสระผม แล้วก็หลังจากที่เรา ทำการกัดสีผมไปแล้ว ถ้าเราจะ ทำสีผมอื่นต่อ เขาบอกว่าในขั้นตอนการที่เราสระผมค่ะไม่ต้องใส่ conditioner ไม่ต้องใส่ครีมนวดนะคะถ้าเราจะทำ สีในขั้นตอนถัดไปนะคะ มีจ่าย โอเคนี่ก็3 layer แล้วนะคะ น่าจะได้แล้ว เขามีถุงมือมาให้ในกล่องด้วยนะคะลืมบอกว่ามีฟอยล์ด้วยนะคะตัดฟอยล์มาเตรียมไว้แล้วเขาบอกว่าเริ่มให้ทิ้งโคนไว้นะคะประมาณ นิ้วครึ่ง2นิ้วนะไม่ควรจะเริ่มติดโคนเลยนะคะ โอเค เมื่อกี้ไปเจอเนี้ยมา แอบขโมยเขามา <laughs> ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมโอเคนะคะก็เริ่มกันเลย
ขั้นตอนนี้นะคะก็ใจเย็นๆนิดนึงค่ะ make sure น้ำยานะคะจะลงไปทุกซอกของเส้นผมนะคะตั้งแต่ด้านบนนะจนถึงปลายผมนะคะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเราทำผมเสร็จออกมาแล้วค่ะสีผมค่ะที่มันถูกกัดไม่เท่ากันนะมันจะออกมาเป็นแบบลายๆอ่ะคือเป็นด่างๆคือก็จะไม่สวยนะคะก็เสียเวลามาแก้ผมกันอีกเนาะ การใช้ฟอยล์ห่อแรปไว้นะคะจะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้น้ำยานะคะทำให้น้ำยาออกฤทธิ์ได้มากขึ้นค่ะกัดสีผมได้มากขึ้นนะคะ
เราก็อยากจะแบบให้มันลงมา ต่ำๆหน่อยเนาะแต่ก็เดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีว่าเดี๋ยวถ้ามันใกล้เวลาแล้วสีมันจะขึ้นประมาณไหนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ โอเคนี่ก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะถ้าเห็นตรงโคนค่ะก็จะเริ่มเห็นสีที่มันออกมาแล้วนะคะลองเปิดดู มันออกเป็นแนว ส้มนะคือไฟห้องน้ำค่ะมันออกสีส้มๆออกนวลๆเหลืองๆด้วยแหละ มันก็เลยอาจจะให้สีตรงเนี้ย ไม่ 100% ว่ามันจะมาออกมาเป็นสีอะไรนะประมาณนี้นะ มันจะได้อยู่ ขอตัวไปสระผมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าถ้าตอนแห้งค่ะเขาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเค แล้วนี่ก็เป็นสีผมนะคะที่จูน กัดมาออกมาเป็นสีส้มค่อนข้างที่จะเข้มนะคะจริงๆแล้วอ่ะถ้าจะไม่ทำสีต่อเลยอ่ะจูนว่าก็โอเคนะจูนก็ชอบนะ นี่เป็นสีผมที่กัดรอบที่2นะคะรอบนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะก็ออกมาไลท์กว่าเก่านิดนึงแต่ก็ยังคงมีความเหลืองอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะจูนก็จะมา ย้อมผมสีที่จูนเลือกนะคะเป็น purple rain ค่ะของ Artifox เหมือนเดิมนะคะตัวเดียวกับที่กัดฟอกสีผมนะคะยี่ห้อเดียวกันอันนี้นะคะเป็นการฟอกสีผม2ครั้งเนาะครั้งแรกเนี่ย จูนใช้เวลาประมาณ 30-35 นาทีไม่น่าเกิน 40 นาทีค่ะก็โทนมันก็จะเป็นแบบที่เห็นเมื่อกี้เนาะคือออกส้มๆหน่อยจูนก็เลยกัดเพิ่มอีกเกือบๆ1ชั่วโมงนะคะก็ รู้สึกว่าไลท์ขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังมีความอมส้มอยู่เพราะว่ารอบหลังอ่ะมันก็มีสีดำปนลงมาอีกมันก็เลยมี คือโทนสีมันก็เลยไม่เท่ากันนะคะตอนนี้จูนก็จะมา ลงสีกันแล้วทุดึง ต้องบอกว่าอันนี้ คือทำใจไว้ละว่ามันไม่เป็นสีม่วงหรอกเพราะว่าเรา พื้นผมเราอ่ะมันไม่ได้เป็นสีขาวสีบลอนด์นะคะแล้วจุนก็คิดว่าจุนคงกัดแค่2รอบก็พอไม่อยากกัดมากกว่านี้แล้วก็สงสารผมเนาะแล้วก็แค่อยากได้ สีผมให้มันดูมีอะไรแบบสนุกสนุกเนาะก็ลองดูว่าpurple rain ออกมาเจอสีโทนแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบไหนนะคะก็ก่อนอื่น เขาแนะนำว่าให้เราลงวาสลีนอะไรก่อน โอเคตัวนี้เลย แกะก่อนนะคะ สีหอมมากๆเลย แล้วจะดมทำไมเนี่ยไม่ควรจะดมนะคะ <laughs> แค่บอกว่าโอเคกลิ่นมันไม่ฉุน เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย no ammonia นะ no peroxide no ethanol alcohol no PPD ไม่รู้ no อะไรมั่งก็ไม่รู้นะใส่ไป เข้มมากๆเลยเข้มข้นมากๆเดี๋ยวก็บีบก่อนนะจ๊ะ เนื้อเขาเป็นแบบนี้นะคะ ตืด ใช้แค่ไหนเนี่ย คือนี่นะคะดูสีดูถ้วยแล้วก่อน บอกได้ไหมถ้วยมาม่า <laughs> แค่นี้น่าจะพอ พอไหมนะ ไม่เป็นไรอันนี้มันไม่ต้องผสมอะไรเลยถ้ามันไม่พอก็ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มก็ได้ โอ้สีผม ยังไงอะใส่เลยเหรอ ไปแล้วนะ สีแบบ กลิ่นแบบหอมอะ แต่ที่บอกจะดมทำไมเนาะอย่าไปดมเลยดีกว่า นะคะก็ไปเรื่อยๆเลยจ้า แล้วนี่ก็ นี่นะคะประโคมสีม่วงลงไปแล้วนะคะ purple rain นะคะไม่รู้ว่าผลออกมาแล้วสีจะเป็นยังไงนะคะก็ วันนี้ก็เข้าวันที่3แล้วนะสำหรับการทำสีผมนะคะ ก็เขาบอกว่าทิ้งไว้ประมาณ 30-60 นาที จุงก็คิดว่าน่าจะทิ้งไว้สักประมาณ 45 นาทีแหละแล้วเดี๋ยวจะไปสระผม นะก็ไม่รู้ว่าหลังสระผมปุ๊บจะกลับมาถ่ายคลิปได้เลยไหมหรือว่าต้องไปนอนก่อนดึกอีกแล้วนะคะก็ถ้ายังไงเดี๋ยว นั่นแหละเดี๋ยวเอามาให้ดูกันว่าออกมาเป็นยังไง
ทาดาและนี่ก็เป็นสีผมที่ได้นะคะนี่คือ finish look แล้วนะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีม่วงค่ะเหลือบๆเทานะถ้าอยู่ในที่ร่มสีมันก็จะเข้มๆหน่อยแต่ถ้าออกแดดปุ๊บอะมันก็จะประมาณนี้นะไล่สีนิดนึงเพราะว่าพื้นสีเราอะผมมันไม่เท่ากันนะคะก็ได้เป็นสีม่วงอมชมพูนิดๆสวยมากค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะคะ เป็นการกัดสีผมที่ยาวนานมากนะ 3 วันกันเลยทีเดียวค่ะพี่น้อง เพราะว่าจูนกัดผมครั้งแรกแล้วก็สียังเข้มอยู่นะ แล้วก็เลยทิ้งไว้ 1 วัน ตื่นเช้ามาก็กัดผมครั้งที่2นะคะ แล้ววันที่3นะคะ ถึงจะเริ่มทำสี แล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถือว่าต้องใช้ความอดทนมากเลยทีเดียวค่ะ ใครจะทำวันเดียวยืดยาวเลยก็ได้ แต่แบบบางทีเราก็แอบสงสารผมเนาะ ก็ให้เวลาผมหายใจนิดนึงค่ะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวังว่าสาวๆจะสนุกกับการเปลี่ยนสีผมในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย